ดังนั้นการแผ่เมตตาเนี่ยอานิสงส์จะได้แบบโลกโลก ก็คือ หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้าย เป็นที่รักของพวกมนุษย์เป็นที่รักของพวกอมนุษย์ นะไฟก็ดียาพิษก็ดีศาสตราก็ดีไม่ต้องบุคคลนั้นมีสีหน้าผุดผ่องไม่หลงเมื่อกระทำกาละ นะ ถ้ายังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไปจะไปบังเกิดในพรหมโลก ทำสมาธิได้รวดเร็วขึ้นอย่างเงี้ย ซึ่งอานิสงส์พวกเนี้ยเราไม่ไม่ได้ก็ได้ไม่เป็นไร ดังนั้นแผ่เมตตาเนี่ยหลักการคือ อกุศลต้องไม่มี แค่โยมไม่มีอกุศลคือการปฏิบัติเบียดเบียน จิตโยมมีกำลังในการแผ่เมตตาแล้ว ดังนั้นการจะแผ่เมตตานั้นอันดับแรกต้อง อยู่กับลม ไม่ให้ใจมีอกุศลก่อน จากนั้นจิตจะมีกำลัง พอมีจิตกำลังจิตมีกำลังแล้วเนี่ยพระองค์ให้ ทำจิตประกอบด้วยเมตตา